จะหล่อทุกคนเขาถึงบอกรักคนในเครื่องแบบ แต่เครื่องแบบซกมกเนี่ยเขาก็ไม่รัก ท่านยอมคิดใส่ยอมแบบแบบไม่เรียบร้อย สักว่าเจ๊หัวหน้ายามแต่ของเราหัวหน้าสายตรวจแจ้งวสี่ออกตรวจตัวเองงามเขาแต่งเครื่องแบบก็พองามใส่หมวกก็อย่ามาคลิ้นให้มากเอาแค่ไรๆถ้านอกแบบก็ว่าไปเลยใส่วิกอะไรว่าไป เพราะเขาบอก ผมซึ่งเป็นในพล ตรงนี้ท่านผู้บังคับการได้กรุณา งานตรงนี้ ผมขอยืนยันเนี่ยผมอยาก ฝาก ฝากก็อาจจะมีแบบนี้
สังคมเติบขยายมีปัญหามากมาย
ได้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  เอานี่ใหม่
พันที่มาตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนเวรคดีอาญาจราจร ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกา ขณะปฏิบัติหน้าที่มีผู้ต้องหาอยู่ในการควบคุมเป็นชายทั้งหมด สี่ ราย ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ
คดีอะไรบ้างสี่ราย ตอบไม่ได้
เป็นคดีอ่าพากันหนึ่งรายแล้วก็เกี่ยวกับคดียาเสพติดครับอีกสามราย
อันเนี้ย นะครับ ขออนุญาตไว้
การประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในโอกาสที่ท่านประธานและคณะได้เดินทางมาตรวจราชการในพื้นที่ตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี และเป็นวาระการประชุมมีสี่วาระผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยท่านรองผู้กำกับการ ผู้กำกับการและหัวหน้าสถานีตำรวจ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกวานพผู้ชงรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีกล่าวต้อนรับท่านผู้กำกับการกองตรวจราชการสองและคณะเรื่อง
การบริหารการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมภาครัฐร่วมเอกชนวลสิบเอ็ดที่วิไล ให้เป็นไปตามเป้าหมายตามตัวชี้วัดของสำนักงานตำรวจ
ก็วันนี้ เป็นการ